ทุกคนครับ ถ้าเป็นงานก่อสร้างต้อง First Sealant First Sealant จัดจำหน่ายสินค้าที่ใช้ในงานก่อสร้างกาวยาแนวกาว MS และกาว พี ยู อะคริลิก ซิลิโคน สามารถใช้ได้ทั้งภายนอกและภายในอาคาร ไม่ว่าจะเป็นรอยต่อ รอยแตกร้าว งานรั่วซึม งานซ่อมแซมต่างๆ ภายในบ้าน ห้องน้ำ ห้องครัว หน้าต่าง กระจกอลูมิเนียม งานต่อเติมทุกชนิด ใกล้ไกลเราส่งให้ได้ ด้วยประสบการณ์ขายกว่า ยี่สิบ ปี เลือกใช้ First Sealant มากกว่าพันโครงการ รับรองคุณภาพจากมาตรฐานสากลจากอเมริกา นอกจากนี้ยังเป็นสินค้าที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม Low วี โอ ซี ทน ยู วี สิบ ปี ตั้งอยู่ตำบลรังสิต อำเภอธัญบุรี ปทุมธานี พร้อมรับตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ ติดต่อโทร ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า ห้า เก้า สี่ แปด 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 หรือ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า ห้า เก้า ห้า หนึ่ง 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 ครบจบในที่เดียว เรื่องกาวยาแนว รอยต่อ มั่นใจ First Sealant